สวัสดีครับ สวัสดี แฟนๆ พี่น้องทุกๆคนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ตามที่บอสโจเราได้ขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ตอนหัวค่ำ นะครับ ตอนหัวค่ำ ก็เป็นประเด็นสืบเนื่องเนาะนะครับมันเป็นเรื่องราวไม่ใช่ประเด็นหรอกครับมันเป็นเรื่องราวสืบเนื่องจากการที่ มีศิลปิน นะครับ ไม่ได้ไปต่อในฤดูกาลที่จะถึง กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับพี่น้องแฟนๆนะครับ บอสโจแล้วก็ว่าถูกต้องครับแล้วก็ลั่นวาจาไว้เลยว่า เว้าในกลางไหลเลยแหละครับ อืม ถ้าจะให้เป็นคือประเด็นที่ผมเว้าในสองคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าจะให้ผู้บริหาร นะครับทีมผู้บริหารนะครับว่าเป็นบอสโจผู้เดียวนะครับ คำว่าทีมครับมันไม่ใช่หนึ่งคน นะครับ ฟังให้เข้าใจนะครับ บ่แม่นว่าตั้งก่อมาแล้วก็สิมาคอมเมนต์เจ้าของบ่ถูกใจแล้วคอมเมนต์ไปในทางที่บ่ถูกใจในคลิปนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี สาวน้อยจริงๆนะครับเพิ่นมีวิจารณญาณนะครับเพิ่นฟังถึงข้อเท็จจริงและความจริงที่มันเกิดขึ้น นะครับแล้วเพิ่นจึงพิมพ์เพิ่นจึงคอมเมนต์ อันที่เขามาพิมพ์ปุ๊บคอมเมนต์ไปคนละเรื่องคนละเล่ากับที่ผมเว้าเนี่ย บ่แม่นแล้วนะครับอันนั้นคือต้องการที่มาป่วน นะครับผมบอกได้เลยนะครับ อ่า การที่ สิให้ผู้บริหารครับ มานั่ง เว้านั่งอธิบายนะครับว่าศิลปินคนนี้ นะผู้นั้นผู้นี้ ลงจาก อ่าบ่เป็นลงนะครับไม่ได้ไปต่อนะครับ ฤดูกาลที่จะถึง เพราะอะไรเหตุผลยังไงไม่มีใครเขาทำครับ นะครับมีบ่ครับมีวงใดบ่เว้าสู่ผมฟังก็ดู นะครับ ไม่มีใครเขาทำครับ เพราะอะไรครับ อ่า ผมถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อืม ถ้าสมมุติว่า เหมาะ อืม ศิลปินคนนี้เหมาะสำหรับสาวน้อยเพชรแพงนะที่จะไปต่อกับเรา นะครับ เพิ่นเป็นหยังคือต้องหยุดไม่ให้ไปต่อแล้วครับ ตั้งข้อคิดไว้ก่อนเลย นะครับ อ่าตั้งข้อคิดไว้ก่อนเลย นะครับ อืม เพราะว่าก็มีอยู่หลายคอมเมนต์ครับ คือถาโถมอ่ะตั้งใจถือธงมาเลย ว่าก็ต้องแย่ขี่บอสโจก็ต้องแย่ซึ่งผู้บริหาร ต้องการเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้ไปต่อ ศิลปินรู้ดีครับ เนี่ยนะครับ เชื่อผมบอครับ ศิลปินรู้ดีว่าเพราะอะไร เชื่อผมบอเอานะครับ เพราะทุกการตัดสินใจของทีมผู้บริหารนะครับ เพิ่นมีการว่ากล่าวตักเตือนในทุกๆการกระทำที่มันไม่เหมาะสม มันไม่สมควร อ่า มันบ่ถือครรลองคองธรรมนะครับ มันผิดกฎระเบียบของวง ย้ำว่าของวงนะครับ กฎระเบียบไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดของวง สมาชิกของวงนะครับ กะประพฤติปฏิบัตินะครับ เช่นการลาการขาด เพิ่นมีเกณฑ์อยู่ครับ ก่อนหน้านี้ก็เห็นแม่นบ่ครับว่า ลาบ่อยแล้วนะ พี่น้องไปไล่เบิ่งไทม์ไลน์เลยครับ ที่บอสโจเราโพสต์ไว้ การลาการหยังลาบ่อยแล้ว อ่า ขาด ลา นะครับ การลา ถ้าเป็นระบบราชการยังครับ ต้องมีใบรับรองแพทย์ลาป่วย ใบรับรองแพทย์ต้องออกจากโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นผุนเด้ อ่า อันนี้บ่เป็นหยังถ้าว่าลาป่วยอ่าป่วยก็ได้ ลาป่วยอีกบ่เข้าลาอีกแล้ว ลากิจแบบนี้แม่นบ่ถ้าสมัยตอนเรียนหนังสือก็จะมีลากิจลาป่วยใช่ไหมครับ ลากิจนี่มันดูอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีเหตุอันควรนะครับ ขาดปะเนี่ย ลาเนี่ย มันก็พอเข้าใจได้ว่าลา ขาดแน่นะครับ ตกฉากแน่ อ่า บอสโจแล้วขี่รถออกจากวงปุ๊บ ตกฉากเป็นไปได้ยังไง แม่นบ่ครับ แต่ครับทีมผู้บริหารดูอยู่ไงครับ พอดูอยู่ปุ๊บ เพิ่นก็ว่าว่ากล่าวตักเตือนไง คือตักเตือนเออมันบ่แม่นเด้อ คือเขารู้อยู่แล้วไงครับว่าศิลปินนะเขารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันบ่แม่นเฮ้ยจังซี่มันบ่ถูกต้องนี่หว่า มันไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับ คนอื่นล่ะครับ ถ้าฉากนี้ไม่มีคนแสดงไม่มีคนเล่นใครล่ะครับ คนที่เขาอยู่ไงครับ อ่า ถ้าพูดตรงๆคือการกินแรงเพื่อนถูกต้องไหมครับ อ่า ผมเอาตรงๆเนี่ย อ่า สไตล์ของผมผมก็พูดตรงๆอย่างเงี้ย เออ ที่ทำงานเหมือนกันครับ ที่ทำงานในทุกๆที่อ่ะ ผมถามว่าถ้ากินแรงเพื่อนเนี่ย เพื่อนที่ทำงานอยู่ในองค์กรล่ะครับ จะมีความรู้สึกยังไง อ่า ผู้ที่ทำงานอยู่องค์กรเดียวกันภาษีมีความรู้สึกจังไดอ่า แล้วบาดนี่มันใช่เรื่องเหรอครับ ที่จะให้ทีมผู้บริหารเนี่ย มานั่งอธิบายมานั่งบอกว่า เพราะอย่างนี้คนนี้นะครับ ถึงไม่ได้ไปต่อนะครับ มันดีไหม ไม่มีอะไรดีเลย ผมบอกได้เลยครับหนึ่งแหละนะครับ ศิลปินนะครับ มันจะไม่ดีต่อศิลปินถูกต้องใช่หรือไม่ ผมถามหน่อยครับซ้ำไปประจานเขาบอเออ สมมุติว่าเขาสิไปร้องรำทำเพลงเพิ่นสิไปสังกัดอื่นนะครับ คนก็จะมองไม่ดีถูกต้องใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ครับอันนี้คือผมถามเลย อ่ามันก็ซ้ำประจานใช่ไหมบ่ครับ มันที่นี่ก็สิถามในบัดแม่นบ่บ่แม่นแม่นบ่แม่นหลักฐานมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็คือ ศิลปินเขารู้ดีครับ อ่า ไม่ คือความความผิดทุกอย่างเนี่ยนะครับการกระทำที่ไม่ถูกต้องทุกอย่าง เกิดจากขั้นแรกก็คือว่ากล่าวตักเตือนแล้วตักเตือนแล้วตักเตือนอีกบอกแล้วบอกอีกนะครับ อืม ขนาดลูก บอกบ่ฟังยังด่าแม่นบ่ครับ ด่าบ่ได้เฮ็ดจังไดครับตีไหม ใช่ไหมครับ อ่านี่คือเราพูดถึงความจริงนะครับ อ่านี่ล่ะถ้าผมเว้าความจริงบางคนเพิ่นก็บ่มักดอกโป๊กโป๊กโป๊ก คือบัดนี้มันเขาเอิ้นว่าเขาวิจัยมาแล้วครับ เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับที่จะนะครับ คิดว่าตัวเองต้องถูกอันนี้คือเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับมันบ่ผิดนะครับแล้วก็นะครับผมฝากไว้เลยว่า ถึงแม้ว่าจะฤดูกาลที่จะมาถึงไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฤดูกาลอาจจะได้ไปต่อเอ้ยได้มาขึ้นอีกครั้ง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็เป็นได้ครับ ศิลปินแต่ละคนขอดอุแวอุแวออกมานะครับหัดร้องหัดร่ำนะครับไม่คิดนะครับว่าจะได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงถูกต้องไหมครับ อ่าแล้วตอนที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคิดไหมครับว่าจะได้ลงจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนไหน นะครับไม่มีใครคาดการได้แต่พอมาอยู่ในจุดจุดหนึ่งนะครับมันกลับเป็นวัฏจักร นะครับที่จะต้องหมุนเวียนสับเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวก็หวนเข้ามาอีกคือเก่านะครับเออเพิ่งพาอาศัยกันคือเก่า นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาก็เห็นมาแล้วครับ นะครับอ่าออกไปแล้วเพิ่นก็ยังได้เข้ามา ก็มีเยอะแยะ นะครับมันก็มีเยอะแยะนะ เป็นเรื่องธรรมดาครับอืม แล้วครับพี่น้องครับ สิ่งที่เฮ็ดให้มันเป็นกระแสฮือฮาเป็นกระแสข่าวทางด้านวงการหมอลำนี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือหยังมาติครับ คือคำว่าโซเชียลครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมันปฏิเสธบ่ได้ว่าโซเชียลเยอะอยู่กับโซเชียลตลอด อ่าตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ครับพอมีคนสิไปสิมาแน่อีหยังต่างๆนะครับมันย่อมมีแรงกระเพื่อมนะครับอ่ามันย่อมมี feedback เป็นเรื่องได้ที่จริงมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับวงอื่นเพิ่นก็มีการบ่ได้ไปต่อคือกันวงอื่นเพิ่นก็ต้องมีการลงคือกันกันเห็นไหมครับแต่ ไม่ได้เป็น ข่าวสารหรือว่าเป็นกระแสเยอะเหมือนสาวน้อยเพชรแพงเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่กับกระแสโซเชียลอยู่ตลอด นะครับมันบ่แปลกใจ นะครับเออนั่นแหละพี่น้องครับ อยากสิมาเว้าสู่ฟังว่า ถ้าจะให้ทีมผู้บริหาร นะครับออกมานั่งแถลง แบบคือจังหวานี่ มันไม่ใช่ครับ มันสมควรเลยครับ อ่าย้อนไปฟังเหตุผลที่ผมเว้าตั้งแต่ข้างต้นครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับ อ่าเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาครับแล้วก็เปิดฤดูกาลสาวน้อยแพงกันยี่สิบเอ็ดกันยานะครับส่วนภาพยนตร์ขายอ้อ นะครับ จะ อ่าถ่ายฉาก ที่มีน้องหญิงเนี่ยตอนไหนเนี่ยคาดว่าในสิมาฮอดไกลแล้วนะครับมาอัปเดตเรื่องราวเมื่อเว้าจานะครับมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องสวัสดีครับ